Hello โฟร์ ไอ
มาบ้างเนาะ
กลับมาแล้วกับ React โฟร์ อีฟ
ใช่
ไม่ได้ React นานมาก
ดองไว้อยู่แกแทบไม่ฟังแหละ
สองเพลงเลยทีเดียวที่เราดองไว้
เออดองไว้แบบหลีกเลี่ยงไม่ฟัง
รับจบและเปิ๊ดสะก๊าดมาเลยวันเนี้ย
เออแต่เป็นงงๆเนาะปล่อยติดกันเกิน
ปล่อยติดกันมากแล้วก็เป็นร็อกเสร็จแล้วเป็นลูกทุ่งเลย แต่ก็ยังไม่ได้ดูนะ ดูครั้งแรกในโลก
ไม่รู้ เขามีดราม่าอะไรกันอะไม่รู้เนาะ
ไม่รู้หรอก
มาเมนละกันเราก็ไม่รู้นะจ๊ะ
เออ
แต่เราขอ react เพลงใหม่ละกันสองเพลง เป็นไปที่เพลงรับจบก่อน
ใช่ เพราะเขาปล่อยก่อน
พอไหม
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองไป
เอ้ย นี่ เอ้ย
ชาวล็อกชาวล็อก
อุ้ยฮันน่า
และแล้วทำไม
อุ้ยปากด
เออ
มีฉัน อยู่ในสมการหัวใจเธอ
ำอุ้ยหมวกสวยนะ
เออ
ตาคัดเบ้าอะไรเวอร์สวยเวอร์
เมื่อรักกลายเป็นความเย็นชา ทำไมเธอไม่พูดมาแค่คำลาคำนั้น
อุ้ย
โคตรจะล็อก
จะ ไปยากอะไร
อุ้ยสวยนะฝ้ายอ่ะ
แค่คำสั้นๆง่ายๆอย่าไป
เออ อุ้ยไฟหน้าเล็กมากเลยอ่ะ
จริง
ก็อย่าแค่แม้ใคร
อุ้ยสวยนะคะ
จะ
จริง
รวบตึงอ่ะ
เป็นหรือตา
จึงจึง
ย อย่าใช้ความนิ่งใจมาบอกลา
อุ้ยเท่อะโจริน
อย่าใช้ ความเย็นชามาทำร้ายกันถ้าเธอไม่พูดออกมาฉันคง
สวย
โอ้โ
ต้องพูด
เหมือนเดิม
ห
ออกไปจะรับจบยอมรับเจ็บ
คนอื่นเขาเป็นแบบเท่ๆ คือ ลูกสาวอ้ายคือมาเป็นแบบสวยปึ้งเลยอ่ะ
ปึ้ง
ผมตีแบบ ฟาร่านิดนึง เออล็อกเลยอ่ะ
Why why เมื่อสุดท้ายเธอต้องการจะไปแต่การละครลองแบบเปิดรับจะซาทำไมก็ไม่ใช่เธอ
เออมีมีมีท่านนี้
พันแต่งหน้าแรงสุดให้เลย
จริง
I won't give
ชอบมาก
จะอมเป็นนักทำเย็นชามาเล่นเกมอะไรประดิษฐ์ประดอย
ทั้งปากทั้งตา
bullshit จะคิดแบบลูกผู้ชาย Stick around too long in silence. Now I just don't give a fuck.
Don't give a fuck
No matter what อย่าใช้ความนิ่งใจ
ใส่ชุดนี้ส่งมากลูก
อย่าใช้ความ
อืม
เนาะขายยงขายาว
ร้ายกันถ้าเธอไม่พูดออกมาฉันคงต้องพูด
จัดแสงสวยอ่ะ
จะรับจบยอมรับเจ็บ It's time to
เออมีวากมีวาก
เออมีวากมีวาก เอ
เฮ้ยชีวักเหรอ
อ
เพราะว่าชีวักจริงปะ
ไม่จริง
จริง
อุ้ยสวยอ่ะ
เออ หน้าผมเขาเป๊ะอยู่แล้ว
คือ
ผมเนี่ย
เหมือนคนทำผมให้ไมค์แบบ ง่ายเกินอ่ะ เนี่ยเหมือนทำมาจากบ้านอ่ะ
เอา
ของไมค์อ่ะ
แล้วเนี่ยยากปะ
อันนี้คือลูกเมียหลวงเนี่ย
สวยมาก
ความนิ่งช้ามาบอกลา อย่าใช้ความเย็นชามาทำร้ายกัน
ถ้ามีท่อนเต้นเลิศเลยบอกเลย แบบมีท่า
ถ้ามีทาอะไรเนาะ
เออ จะแบบว้าวเลยอะ สักพักมี
อุ้ยมาเป็นแนวร็อกเลยอ่ะ
อืม
โฟอีฟยังไม่เคยมีสไตล์นี้ปะ
อืม แต่ตอนนี้ออกมาห้าร้อยสไตล์ ฉันเริ่มงงๆนิดหน่อย
ชีรวบทุกสไตล์ ชีกินหมดฟาดเรียบ
ฟาดเรียบ
จริง ชีแบบเป็นคนที่เอาอยู่ทุกคอนเซปต์เข้าใจปะ
เอออันนี้อันนี้ทางค่ายทดลองอะไรอยู่หรือเปล่าอันนี้กำลังงงนะมันมันหลากหลายแนว
<laughs> คือที่จริงจะบอกว่าชอบอัลบั้มภาษาอังกฤษ
ชอบมากชอบมาก
กันที่สุดเนาะ คอนเซปต์แล้วก็เพลงแล้วก็โอ้โห เอ็ม วี อะไรดีหมด
ดีทำแบบคือเราชอบแนวนั้นอะแบบถูกใจอะ
เนาะ มีทั้ง fierce แล้วก็เซ็กซี่เนาะแล้วแบบดี
เออ By the sky
Don't give a fuck
เอ้ยชอบมาก
Snow Wood Snow Wood อ่ะ
เออ
ชอบมาก
ชอบมากไปดู react เราได้นะจ๊ะ
อื
มีนะ
ม ไปเลย
ไปเลยเหรอ
ไปเลยกับเพลงโจโจ
เปิดสการ์ด
จึงจึง
พอไหม
พร้อม
หนึ่งสองก็
เปิดสการ์ดเวอร์เอ้ยเอ้ยชุด งานวัดเวอร์
เออมันวัด
เอ้ยเอ้ยชอบอ่ะ
เออเพียวเพียวเพียว
เออ เออเออ เอ้ยโจลินสวยนะ
เจ้าค่ะ
เอ้ยจีนี่จ๋ามาก
เออ
อาไออ่ะ
ตอนเรียนแค่ชั้นมปลายก็จับไมค์ซะก่อน มาเป็นนักร้อง ออกทัวร์แสดง
เออ
โอ้ยแรงมากโอ้ย
ตั้งแต่
เออ
แรงมาก
เพื่อ entertain ให้แฟนแฟนออกแดนอยู่หน้าเวทีสายเอวไปกับเสียงดนตรี
เออเอ้ย
เออ
ใครเขาหาว่าดูไม่ดีโทษ
อีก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 
เอ้ยผมนี้สวยเนี่ยอย่างเงี้ยแหละ
ทีโทษทีค่ะ
เออ
กับป้าปั๊บกับป้าปั๊บพอใจไม่เอาอีกไหมคะอย่าเซิร์ฟเซิร์ฟเสิร์ฟไม่
โอ้ยแรงมากลูก
จริง
พักจะจัดให้เต็มระบบนี่คือแบบ
บอดี้มันให้อะค่ะ
โอ้ยนี่แหละนี่แหละ
first class แบบ first class จะเต้นให้ไฟ
เออ
โอ้ยหวานซ่อนคันมากลูก
ทุกฟลอร์ ฟังกันต่อ งานนี้จะให้ยัง
โอ้ยให้เลยอะพันอะ
เออ
เกิดมาจากซาบอกว่าเราไม่ภาษาเป็นเรื่องแต่ก้าวแต่ฝันเป็นดารา
เออได้อีก
โอ
พอเพลง้มันดังไปทั่วบ้านไปทั่วเมืองเห็นไหมล่ะคะนี่แหละซูเปอร์สตาร์
ย เอ้
แรกๆก็กลัว
ย เอ้ยสองแกะ
ก็ยังไม่มั่นใจ
เออ
แต่พอโดนแสงไฟอะดรีนาลีนมันหลั่งไหล
เออ
เออท่าโหดมากอย่างเงี้ย
ใส่เอวไปกับเสียงดนตรีใครเขาหาว่าดูไม่ดีโทษทีโทษทีก็เครื่องมันร้อน
โห ท่ามัน ท่าแบบสะบัดมากเนาะ
ก็บ้าบ้าก็บ้าบ้าพอใจไหมเอาอีกไหมคะเดี๋ยวเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟไม่พักจะจัดให้เต็มระบบดีกรีแบบ first class แบบ first class จะเต้นให้ไฟท้องฟลอร์เชิญสดับรับฟังกันต่อ
ระบบ
รอเรือรอลิงชัดปะ
งานนี้จะให้ยังเปิดสกาขยับขยับเข้า
เออ
เอ้ยเอ้ย
มาสิกระแสกระแสเข้า
ขยับขยับอ่ะ
อุ้ยอันนี้แอบ
มาสิ
เออ
แอบลูกทุ่งนะ
เออแอบแอบเลิศ
นี่มวนอีหลีฉันออกมาเซิร์งกันหน่อยสิขยับขยับเข้ามาสิกระแสกระแสเข้ามาสิใครฟังดนตรีและมวนอีหลีก็ออกมาเซิร์งก็ออกมาเซิร์ง
ขยเยิบขยเยิบอ่ะ เออหมวดอีหลี เอ้ยมีลูกเอื้อง
เออ
เออ ชอบหันหน้า โอ้ดูดู
โอ้แรงมาก
ดูหันหน้า
แรงมากตกใจ
โอ้ย ตกใจอ่ะอึ้งอ่ะ
ฉันตกใจอาอายตะกี้สุด เต้นแรงมาก
โอ้ยอาอายแรงนะลูก ท่านี้ก็แรงนะ
ถ้าเลิศนะ
เออ ถูกใจฮันน่าปะ
เออ
ซอฟต์พาวเวอร์มาก
center มาก เออ
เออ แล้วก็คือ
ท่าแรงมาก
ค่าแรงมาก
อืม
เอ็ม วี เหมือนมาเป็นแค่ performance ให้น้องเหมือนแบบว่า
เออ
เต้นอย่างเดียวเลย
เออ
จะเซตฉากเหมือนรับจบ ฉากเดียวเพลงเดียวจบ
ฉากเดียวจบ
ชุดเดียวจบ
ทั้งสองเพลง
ทั้งสองเพลง
จะอาจจะบ่อยคอนเซปต์อะไรมาอีกอะ
อันนี้คือเป็นในอัลบั้มใหม่อันเดียวกับ Salsa No Drama หรอ
ใครรู้บอกด้วยนะ
คือหลายคอนเซปต์มากละตินมาร็อกมาลูกทุ่ง
อืม
ให้เลย
จะเป็นอะไรอีกล่ะ ร้องไห้อีกทีเพลง เป็นเอานั้นอีกไป
คือเดิมๆมันน่าเบื่ออะไรเขาต้องแหวกเอาทุกแนวเนาะ
ทุกแนวเลย
เออ
เออ
ชื่นชมให้เลย
อะไรใหม่ๆอะไรใหม่
อะไรใหม่ๆ ถูกใจ for I รอดูเพลงต่อไป รอดูเลย
พอแล้ว พอก่อน อาจจะมีแบบหลายๆรูปแบบให้ดูก็ได้แบบว่า
เออ
เพลงแรกจะมีเวอร์ชันเต้นเวอร์ชันแบบ อันสองอาจจะมีแบบ
เออเพราะเป็นแดนฮิปฮอปอะไรมาเยอะเลยอะก็
เออ
มีเออใหม่ๆเนาะ
เอออ่ะ ลองดู
ลองดู
ไปกันนะ ไปกันดีกว่า
ไปก่อน เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย